ถ้าใครรู้จักพวกเขาจะรู้ว่าไม่ใช่คน ก็เพราะเขามีตัวตนที่เป็นควายฉงนนั้นเป็นพี่และมีน้องชื่อว่าฉงายเป็นสองควายที่ช่างสงสัย โลกนี้ยังมีอะไรให้ตั้งคำถามอีกมากมายมาสนุกกับสองควายที่ช่างสงสัย
อุ้ยหูปวดท้อง
หืม ไปกินอะไรมา
ไม่ได้กินเลยครับ ท้องว่างมาก
หูหูยท้องร้องดังเลย
น้าชุมบอกให้มากินอาหารอร่อย
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ อะไรนะครับ หอมจัง
ซาโมซา
หืม เป็นของว่างใช่ไหมครับ
ซาโมซาเป็นอาหารทำจากแป้งอบหรือทอดสอดไส้ได้หลายอย่างเช่นไส้ไก่มันฝรั่งหอมใหญ่และถั่วเขียวต้องใส่เครื่องเทศด้วยนะ
จะลองชิมได้หรือยังครับ ตอนเนี้ยหิวไส้กิ่วแล้ว
กินเลยกินเลยทำเสร็จช้าไปหน่อยต้องยัดไส้แล้วอบให้กรอบด้วย
อืม อร่อยจัง นี่ไส้ไก่ หอมเครื่องเทศมากเลยครับ
น้องฉงายชอบกินอาหารมีไส้
ใช่ครับ อย่างเปาะเปี๊ยะ มีไส้ กะหรี่ปั๊บ ไข่ยัดไส้
น้าชุมก็ชอบไข่ยัดไส้
เอ๋ ไข่ยัดไส้เนี่ยเป็นอาหารไทยไหมครับ
พอดีเลย เรากำลังจะคุยเรื่องอาหารมีไส้
ฮ่า อาหารมีไส้
ไม่ใช่อย่างนั้น ป้าหมายถึงอาหารที่สอดไส้ไว้ข้างในอย่างไข่ยัดไส้
อ๋อ เป็นอาหารไทยโบราณใช่ไหมครับ
มีมาเมื่อไม่นานมากนักหรอกค่ะ
ฝรั่งตะวันตกกินออมเล็ตคล้ายไข่ทอดที่ไม่ขึ้นฟู ซึ่งคนไทยรู้จักออมเล็ตตอนสมัยรัชกาลที่ห้า แล้วก็เริ่มดัดแปลงให้มีรสชาติแบบไทย น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของไข่ยัดไส้ การทำไข่ยัดไส้ เริ่มด้วยการผัดไส้ก่อน ใส่หมู ไก่ หรือกุ้งสับ ผัดให้หอมด้วยสามเกลอ คือกระเทียม พริกไทย รากผักชี ใส่ผักต่างๆ เช่น หัวหอมใหญ่ ถั่วลันเตา มะเขือเทศ ผัดให้สุกดีและแห้ง ปรุงรสเค็มหวาน เตรียมไข่ไก่หรือไข่เป็ด ตีเบาๆ หรือคนให้เข้ากัน กรอกไข่ให้เป็นแผ่นบางๆในกระทะ ใส่ไส้ที่ผัดไว้ แล้วก็พับไข่ห่อหุ้มไส้เป็นแผ่นสี่เหลี่ยม โรยผักชี พริกชี้ฟ้าแดงหั่นแฉลบยาวโรยหน้า
ช่วงชวนฉงนพบคนสื่อ พาทุกคนมาที่คาเงะคุงสตูดิโอ เพื่อมาพบกับนักวาด นักเขียนหนังสือนิทาน ผู้สร้างสรรค์ตัวละครขวัญใจเด็กไทยหลายๆคน ครูชีวันวิสาสะครับ สวัสดีครับครู
สวัสดีครับฉงน
ขอครูชีวันเล่าถึงสถานที่นี้และสิ่งที่ทำที่นี่สักหน่อยครับ
นี่คือคาเงะคุงสตูดิโอแต่ไม่รู้ใช่ไหมว่าคาเงะคุงคือใคร
หืมไม่ทราบครับ
คาเงะคุงเนี่ยคือชื่อของ ตัวละครตัวหนึ่งที่ครูชีวันสร้างสรรค์ขึ้นมาคือคุณเงาใจดีนั่นเอง
อู้อย่างนี้นี่เอง
ฉงนรู้ไหมว่าคาเงะคุงสตูดิโอของครูชีวันเนี่ยใช้ทำงานอะไรบ้าง
ดูจากหนังสือรอบๆน่าจะเกี่ยวกับหนังสือนะครับ
ใช่เลยหนึ่งใช้ทำหนังสือเขียนภาพแต่งเรื่องหนังสือสำหรับเด็ก สอง อัดคลิปรายการ สาม ออกแบบทำสื่อเสริมการเรียนรู้ให้กับเด็กๆนี่คืองานที่ครูชีวันทำในคาเงะคุงสตูดิโอครับ
อยากให้ครูชีวันช่วยย้อนวัยเล่าฝันให้ฉงนฟังหน่อยกว่าที่จะมาเป็นนักวาดนักเขียนอย่างในวันนี้คุณครูเคยมีฝันตอนเด็กๆว่ายังไงบ้างครับ
จุดเริ่มต้นเลยที่ครูชีวันจำได้ตรงนี้สำคัญมากนะอ่าเคยได้ยินคำว่าเราจำความได้ไหม
อืม จำความได้
คำว่า อ่าจำความได้ตั้งแต่ตอนเด็กๆเราจำความได้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะฉงนและเด็กๆจำคำนี้เอาไว้นะจำความได้แล้วครูชีวันจะบอกว่าครูชีวันจำความได้ตอนไหน
ตอนไหนครับครู
อ่า <laughs> ครูชีวันจำความได้ตอนเด็กๆนะต้องมีภาพประกอบด้วยนี่ดูนะอ่าให้ฉงนดู ครูชีวันจำความได้แล้วก็จำภาพนี้ได้ติดตาเลย นี่นี่คือภาพที่ ครูชีวันจำได้ไม่ผิดเพี้ยนเลย นะ
อืม
นี่ไงอ่าให้เด็กๆดูด้วยนี่คือภาพนี้
อ
นี่คือืภาพที่ครูชีวันจำความได้ว่ารู้สึกตัวขึ้นมาก็วาดรูปนี้อยู่ที่ประตูห้องนอน
ม อืม
นี่ <laughs> เป็นรูปแรกที่ครูชีวันวาดแล้วก็จำได้ว่านี่คือตัวเรานี่คือตัวครูชีวันนี่แหละก่อนที่จะฝันต่อไปว่าครูชีวันอยากจะวาดรูปอยากจะทำหนังสือ นะนี่คือในอดีตความฝันของครูชีวันแล้วก็ยังมีความฝันอีกนะว่าครูชีวันเนี่ยอยาก เป็นครู
อืม
<laughs> หนึ่งอยากเป็นครูสองอยากเป็นนักเขียนนี่คือความฝันของครูชีวัน
ว้า ว ครูครับอะไรคือสิ่งสำคัญในการทำงานนักวาดนักเขียนนักสร้างสรรค์หนังสืออย่างที่ครูทำอยู่ครับ
จริงๆแล้วนะงานเนี่ยเวลาทำเนี่ยมันเป็นเรื่องยาก นะแต่ไม่ยากเกินกว่าที่ เราสามารถทำหรือว่าแก้ปัญหาได้ฉะนั้น เราต้องเริ่มต้นด้วยการ สังเกตนะเวลาเราเห็นสิ่งต่างๆนะเราสังเกต
อื ม
ทำให้ตัวเราเนี่ยเป็นเหมือนกล้องบันทึกภาพมองดูเก็บรายละเอียดทุกอย่างช้าๆช้าๆนะแล้วถ้าปัจจุบันนี้มีกล้องถ่ายรูปก็ถ่ายเก็บเอาไว้ประทับใจอะไรก็ถ่ายเก็บเอาไว้อ่าอันนี้คือใช้ตาเปล่าๆมองดู สอง การที่จะเป็นนักเขียนได้เนี่ยต้องอ่าน
อืม
อ่านหนังสืออ่านหนังสือที่เราชอบหรือว่าอ่านทุกอย่างนะที่ผ่านตานะจะได้ซึมซับเข้ามาสู่ในตัวเราข้อที่สามก็ต้องวาดบ่อยๆนะวาดเห็นอะไรประทับใจอะไรก็วาดนะลองคิดมุมมองใหม่ๆนะเข้าใจไหม
อื มครับ
นะคิดมุมมองใหม่ๆนะเพื่อที่จะสร้างงานของเราขึ้นมาให้ได้ นี่คือสิ่งที่เราควรจะทำ
ครับ แล้วตอนนี้ครูมีฝันใหม่ๆไหมครับ
ฝันอย่างหนึ่งของครูชีวันก็คือการทำหนังสือเล่มใหม่ๆขึ้นมาการออกแบบสื่อเสริมการเรียนรู้ใหม่ๆขึ้นมาเพื่อที่จะได้นำไปใช้กับเด็กๆครับ
อื มแปลว่าการสร้างสรรค์ของครูชีวันจะไม่มีวันหยุดแน่นอน ขอบคุณครูชีวันมากครับ
ยินดีมากเลยครับฉงน <laughs> ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มือน้อยน้อยสร้างฝันได้ มือใครก็อาจทำได้ ฝึกมือของเราให้ได้ดังใจ ว่องไวแข็งแรงทุกวัน สร้างภาพสร้างงานสดใส ทำให้โลกนี้สดสวย มือข้างซ้าย มือข้างขวา ช่วยสร้างฝันให้เป็นจริง